สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับ Aiyara Town นะครับ เอ่อเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังจะเข้าแก๊งนะครับ ชื่อแก๊ง Do You ดี วาย ไม่ใช่ ไม่ใช่ชื่อชื่อแก๊งเหมือนดูไว้มากเลย เอ่อไม่ซีเรียสนะครับพวกนี้ เพราะว่าไม่ไม่ไม่ติดอะไรพวกนี้ละอันนี้คือการเข้าเมืองวันแรกนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามใน Twitch ด้วย Twitch ก็จะอยู่ เอ่อใต้ใต้คลิปนะครับ ก็ไปติดตามกันด้วยเด้อ แล้วก็ใครที่อยากจะเข้าเมือง Aiyara Town นะครับ ก็ใต้คลิปเหมือนกันนะครับ ลิงก์ Discord กับลิงก์ Twitch นะครับ Twitch ก็ไปติดตาม ใครอยากเล่น Aiyara Town ก็กดเข้าไปกรอก whitelist ให้เรียบร้อยนะครับ แค่นี้ก็ได้เล่นละ กด W เพื่อนเดินหน้าแน่นอนครับเป็นรุ่นหน้าสามเอ็ด ซี พี ยู สามสี่ นี่เออ อันนี้ไม่แน่ใจอ๋ออืมแต่ว่าเนี่ยริ้วรอยไม่ต้องการขนหน้าอกไม่ต้องมีจมูกคิ้วคิ้วที่ยื่นออกมาความลึกของแก้มขนาดตาริมฝีปากเอ่อ skin อ่ะทรงผมทรงผมอืมอืมอืม
Two thousand years later.
โอเคครับ ตอนนี้ก็ไอ้ไอ้เขียวก็แต่งตัวเสร็จแล้วเด้อผมผมตอนนี้ผมกำลังหาทางออกจากที่นี่อยู่แป๊บนึง <laughs> ตอนนี้ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้ดูว่าหล่อไหมนี่หล่อเปล่ากางเกงโฮเอ็มเสื้อกุชชี่แว่น <laughs> ไอ้เหี้ยครบเซตว่ะ
แจ้งเตือนระบบจะทำการลบยานพาหนะในอีกสาม
ไม่ละ แล้วมันไปยังไงต่ออ่ะผมไม่รู้เลยเนี่ย เดี๋ยวไปเจอกันตอนที่ผม
นาท
ออกี ไปข้างนอกได้สักครู่นะ โอเคครับ ตอนนี้ก็ออกมาข้างนอกได้ละ โอ้ย อะไรอ่ะ ไม่มีรถในพาว ก็อันนี้เขาจอดขวางผมอยู่ แก๊งไหนเนี่ย ไหนดูดิ มีตรงอื่นไหมเนี่ย ไม่มีฮัลโหลครับ พี่ชาย พี่ชายขยับรถได้ไหมครับ
ระบบจะทำการลบยานพาหนะในอีก หนึ่ง นาที
ว้าว
กรุณาเก็บยานพาหนะของท่านให้เรียบร้อย
ขับหน้าว่ะ โห เสียดาย นะครับ Aiyara Town ใครสนใจก็ ลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปเด้อ อันนี้คือบ้านแก๊งเหรอ ไม่น่าใช่นะ อันนี้ล่าฉลามด้วย เดี๋ยวไปเช็คก่อน ขุดหินมหาเทพเชี่ย จุดดูดวงลานมังกร ทำการแอดมินพาวรถร้านค้า เราไปร้านค้ากันก่อนไปทุกคน โอเคครับ ตอนนี้ก็ ถึงร้านค้าแล้ว โอ้ มีคาสิโนด้วย อ๋อ ร้านค้าอยู่ฝั่งนู้น เสียงท่อซีวิกลั่นมากเลย อันนี้ผมเปิดกาชาได้นะ กาชาผู้เล่นใหม่ อันเนี้ย อ๋อ นี่ไงช็อป ช็อปฝั่งนี้ผมจะมาเช็คว่ามันมี บัตรงานขาว บัตรโลกจินตนาการกล่องซ่อม มือทงมือถือแมว อาหารหมู อาหารจระเข้ อาหารชิบะ ตัวเปิดแผ่นเสียงค้อน ไปซื้อขายรถ เรือไอยาลาค้อน อ่ะ เอาบัตรงานขาวก่อน เดี๋ยวไปฟาร์มรอบเมืองกัน โอเคครับทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันที่งานขาวงานแรกเลยด้วยกัน โอเค ไปเจอกันครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้ว อันนี้จะเป็นงาน อ่า เป็นงานอะไรวะ เก็บมะม่วงนะครับ เก็บมะม่วงไอยาลา แล้วอยู่ไหนอ่ะ นี่ไงมะม่วง มีฟาร์ม auto เปล่าวะ น่าจะ อ๋อ ไม่ต้องกด E นะครับผม ก็เดินมาถึงต้นมันก็จะเก็บให้เราเลย เสียดายไม่มีฟาร์ม auto นะ เออ ถ้ามีฟาร์ม auto นี่มันจะ เอ้า ต้องกด E ว่ะ โอเคนะคนดู ไม่ใช่ว่าไม่ต้องนะ ต้องกด E นะครับคนดู แล้วก็ เออไม่มีฟาร์ม auto นะ เท่าที่ดู เออ ก็อาจจะไอ้นี่ไปหน่อย ยากไปหน่อย แต่ว่าได้ครับ สบายไว้ชิวนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวไปเจอกัน งานขาวงานต่อไปเลยครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ เป็น เอ่อ หมูหัน เออ หมูย่างนะครับผม ของ อา อารยาชาว <laughs> อ่านชื่อยากมากเลย ไอรยา ไอ ไอรยาชาวนะครับผม ก็ใครอยากมาเล่นก็ลิงก์ Discord อยู่ใต้ คลิปนะครับผม ก็กดเข้ามากรอก whitelist ให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องสอบนะครับผม แค่กรอกก็เข้าได้เลยนะครับผม ก็ฟาร์มค่อนข้างง่ายครับผม ไม่ยากมาก โอเคนะครับ เดี๋ยวก็ไปเจอกันที่จุดฟาร์มต่อไปกันเลยครับ โอเคนะครับ ต่อไปก็จะ งานขาวอันต่อไปก็จะเป็น อ่า ตัดไม้นะครับ หรือเก็บไม้เนี่ยแหละครับ ไม่แน่ใจ เนี่ยครับ พอเราชนใช่ไหม มันก็จะเด้งออก มันจะไม่ให้เราเข้าไปนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นงาน เก็บไม้นะครับ เนี่ย เก็บไม้นะครับ แบบนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวก็ไป ไปเจอกันงานขาวกันต่อไปเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ไม่เดี๋ยวอยู่ที่ทุเรียนแล้วนะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นงานขาวงานสุดท้ายนะครับ ไม่รวมพวกเลี้ยงหมูเลี้ยงสัตว์ต่างๆนะครับผมก็จะมีประมาณนี้โดยประมาณครับ ก็จะมีอาจจะมีงานจีลงจีเหล็กนะครับ แต่ผมขอไม่รวมนะครับ เพราะว่าเอาแค่งานรอบเมืองนะครับผมก็เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวก็ไปขายกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่จุดขายเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ ก็ ก็มาถึงแล้วนะครับ จุดขายของ เนี่ยครับ จุดขายของก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับ มะม่วงก็ หกสิบ อันนะครับ ก็จะได้เป็น หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ก็จะมี เอ่อ เรียกว่าขึ้นลงตลอดเวลานะครับ ต่อไปทุเรียนนะครับ มีอยู่ สามสิบ อันก็จะได้ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ แต่ถ้าเอารถโลไปนะ เขาก็จะแจกรถ ไม่แน่ใจน่าจะ สามสิบ หรือ หกสิบ เนี่ยแหละครับ ให้เราฟรีหนึ่งคันนะครับ ก็ถ้าเอาไปด้วยก็จะเก็บได้มากกว่านี้ครับ แต่อันนี้คือสมมุติเราไม่ได้เอาไปนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ เพราะมันเต็มได้แค่ สามสิบ นะครับผม อันต่อไปนะครับ หมูหัน สาม ราคานะครับ สามสิบ ก็จะได้ เอ่อ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ไม้นะครับ อันนี้ได้เยอะนะครับ เพราะว่าราคามันถูกนะครับ แค่ สิบสี่ บาทเอง ก็จะได้ สองร้อย อันนะครับ เวลาเราเก็บแล้วก็ราคาก็จะได้ที่ สองพันแปดร้อย นะครับ ต่อไปก็จะเป็นไข่นะครับ ไข่เนี่ยต่ออันเนี่ยอันละ สามสิบ กว่าบาทนะ สามสิบสาม บาทนะครับ เก็บได้ หกสิบ อันก็จะได้ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับผม ก็ถ้าไม่รวมไอ้ ไอ้พวกนี้คือผมจะไม่ขายนะครับ และอีกอย่างก็คือก็ พูดข้างตรงไว้ครับ คือผมไม่ได้รวมแบบพวกเลี้ยงสัตว์อะไรพวกนี้นะครับ เช่น แล้วก็ตกปลา เอ เอฟ เค หรืออะไรพวกนี้ครับ เช่นเลี้ยงหมูอะไรพวกนี้ คือไม่ได้รวมไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาทำให้ดูนะครับว่า ทำแล้วมันจะได้เท่าไหร่นะครับผม ก็นะครับ เมื่อในเมื่อกี้มีในตัวนะครับ เมื่อกี้มีอยู่ ห้าพัน นะครับ อันนี้เพิ่มมา เก้าพัน นะครับ ถือว่า ได้ เรียกว่าไง ก็ไม่เยอะไม่น้อยจนเกินไปครับ เรียกว่าก็ถือว่า กินอยู่ ได้ครับ โอเคครับ ตอนนี้ผม <laughs> ผม ผมนั่งนั่งงงอยู่ประมาณ ห้า นาทีนะครับ ตอนนี้มีคนเข้ามาช่วยแล้ว เอ้ย อัน อันนี้เปิดไม่ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวปิดนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้ก็ โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในหน้านี้แล้วครับ แล้วก็ฝากเงิน ผมจะฝาก สี่พัน พอนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวอีกหมื่นหนึ่งเก็บไว้ เพราะว่า เรา เราต้องใช้นะครับ ผมก็ เมือง ไอยาลาก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็ถ้าใครอยากเข้ามาเล่นก็ลิงก์ ดิสคอร์ด ก็อยู่ใต้คลิปนะครับ ผมก็ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ